สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการเปิดไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมนะครับหรือชาวลัคนากุมไม่ว่าท่านจะเกิดในราศีใดก็ตามนะครับที่ท่านรู้เวลาเกิดแล้วก็รู้ว่าท่านเป็นชาวลัคนากุมนะครับก็ดูคลิปนี้ได้นะครับแต่ถ้าท่านจะดูประกอบในที่เป็นราศีของท่านด้วยก็มีคลิปที่ทำควบคู่กันออกมานะครับไม่ว่าท่านจะดูในแบบไหนก็ตามนะครับก็ขอให้รับแต่แต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพราะว่าดวงคนเรานั้นมีหลายเหตุการณ์หลายรูปแบบนะครับที่บางทีอาจจะบางเหตุการณ์นั้นไปอยู่รวมกลุ่มกับคนหมู่อาหมู่มากในอีกลักษณะดวงหนึ่งนะครับหรือบางเรื่องก็อาจจะอยู่กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่แล้วแต่การตั้งคำถามหาคำตอบในการพยากรณ์นะครับการพยากรณ์ดูดวงนั้นก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่คนเราหนึ่งชีวิตมีเพียงหนึ่งดวงเท่านั้นที่มีหลายๆเรื่องผสมผสานกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์ในแบบใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็น ราศี ตามโหราศาสตร์ไทยนะครับหรือจะเป็น ราศีตามตะวันตกหรือจะเป็นลักษณะโหราศาสตร์จีนนะครับที่มีการพยากรณ์ในเรื่องของโหเองหมอ พยากรณ์ลายมืออะไรก็ตามแต่นะครับก็จะเป็นดวงที่อยู่ในชีวิตของบุคคลคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่หลายๆเรื่องผสมผสานกันแล้วแต่ก็จะแบ่งกลุ่มแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถดูได้ทั้งที่เป็นราศีนะครับกับคำพยากรณ์ที่ออกมาและก็ที่เป็นลัคนาด้วยก็ได้นะครับและก็บางเรื่องมันก็มีทั้งตรงและก็ไม่ตรงหรืออาจจะไม่ได้ตรงเลยก็ได้หรือบางเรื่องอาจจะตรงทั้งที่เป็นราศีแล้วก็เป็นลัคนาด้วยได้เช่นกันนะครับอันนี้เราก็แต่ จะเป็นเหตุการณ์ของผู้ใดนะครับ ที่จะเข้ามาตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่นะครับแต่ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นดูคลิปแบบไหนนะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับให้คำพยากรณ์ทุกๆการดูดวงนั้นเป็นการเสริมพลังบวกๆให้กับท่านนะครับอะไรที่พลังงานลบๆก็ไม่ควรใส่ใจนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ การพยากรณ์ดวงคลิปนี้ของลัคนา กุมนะครับก็เป็นดวงสิบเก้าวันนะครับ ดวงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลาคมถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักจากการเปิดไพ่ทั้งหมดสามสำรับด้วยกันนะครับเหมือนที่ผ่านมานะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนากุมนะครับดวงในช่วงสิบเก้าวันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองตุลาคมถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับ การงานก่อนนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบใดให้กับชาว ลัคนากุมบ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวอะไรให้กับชาวลัคนากุมบ้างนะครับไพ่จะบอกอะไรออกมานะครับมาดูไพ่ใบแรกนะครับ The Empress นะครับความมั่นคงในเรื่องของการงานของท่านที่จะเกิดความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่เกิดขึ้น ความเป็น The Empress นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน อะไรก็ตามแต่นะครับงานประจำตำแหน่งหรืออ่านที่เกี่ยวกับ ธุรกิจใดๆก็ตามนะครับหรือในเรื่องของผลของการทำอาชีพทาง ด้านการเกษตรอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะส่งผลในเรื่องของความมั่นคงความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าความเป็นประกายกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบเก้า วันนี้นะครับก็จะเป็นการสำเร็จที่จะมีความต่อเนื่องอย่าง ไปยาวไกลตลอดทั้งปีก็ว่าได้นะครับเพราะว่าความเป็นมีดาว สิบสอง ดวงอยู่ที่ในมงกุฎนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จมั่นคงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไปในระยะยาว นะครับไม่ใช่เกิดความสำเร็จแล้วก็อยู่แค่ สิบเก้า วันนะครับแต่ความสำเร็จความมั่นคงนั้นก็จะเติบโตอย่างต่อเนื่องไปในตลอดทั้งปี สิบสอง เดือนก็ว่าได้นะครับก็เป็นทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นให้กับ ชาวลัคนากุมนะครับก็เป็นโอกาสที่ดี ที่จะเกิดขึ้นที่จะไปสู่ความเติบโตมั่งมีสีสุขในทิศทางที่ดีนะครับเดอะสตาร์พยายามจะออกมานะครับความเปล่งประกายเจิดจรัสในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นนะครับเปล่ง รัศมีนะครับเป็นที่ยอมรับเป็นที่เด่น เด่น โด่งดังในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับหรือในช่วงของการในการฟื้นฟูเยียวยาปรับสมดุลอะไรให้เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับที่ผ่านมาถ้าใครที่การงานหรือธุรกิจของท่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็จะได้รับการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะเกิดขึ้นแต่ที่ดีอยู่แล้วก็จะได้รับการส่งเสริมพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับที่จะส่งผลความเติบโตออกมาเจิดจ้าในการ งานของท่านในธุรกิจของท่านนะครับ ก็เป็นที่ยอมรับของการให้บริการเป็นที่ยอมรับในการผลผลิตในที่ยอมรับในตำแหน่งการงานของท่านนะครับก็มีความเติบโตรุ่งเรืองไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับเจิดจรัสเปล่งประกายรัศมีนะครับเหมือนประดุจดังดวงดาวในท้องฟ้านะครับแล้วก็ King of Cups ราชาถือถ้วยนะครับ การดูแลใจใส่หรือได้รับพี่เลี้ยงที่ดีที่ปรึกษาที่ดีที่เข้ามาช่วยในช่วงนี้มาช่วยดูแลในเรื่องของการงานของท่านธุรกิจของท่านที่จะมีความเติบโตหรือว่าช่วงนี้ท่านอาจจะเป็นผู้ ไปให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องของการงานเลยก็ได้นะครับที่อาจจะสลับกันได้นะครับหรือท่านได้รับผู้ที่เข้ามาส่งเสริมนำความรู้ความเข้าใจบางทีอาจจะมีหลายๆเรื่องที่ชาว ลัคนากุมนั้นอาจจะ แก้ปัญหาด้วยตัวเองหรือบริหารคิดด้วยตัวเองเพียงลำพังอาจจะไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่ก็จะมีที่ปรึกษาเข้ามาในทิศทางที่ดีหรือผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการให้คำแนะนำใดๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการพัฒนาให้การงานของท่านที่จะเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมในทิศทางที่ดีนะครับพบเจออุปสรรคปัญหาใดๆก็อาจจะเข้ามามองรู้ซึ้งถึงปัญหาได้ดีนะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะมองไม่เจอถึงปัญหาก็ได้แต่ผู้ที่เป็นปรึกษาที่ดีก็จะมาดูแลและก็พบกับ สิ่งที่จะการแก้ไขปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้น ในทิศทางที่เหมาะสมที่ดีนะครับแล้วก็ความเป็นสิบเหรียญนะครับ Ten of Pentacles ความสำเร็จนะครับในช่วงนี้จะตับตามอะไรก็เกิดความสำเร็จได้กับชาวลัคนากุมในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเริ่มทำธุรกิจใดๆธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับที่จะสร้างผลในทิศทางของความมั่งมีสีสุขกับรายได้ผลกำไรในทิศทางที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือการเป็นนายหน้าอะไรก็ตามแต่ที่จะส่งผลในเรื่องของการ เงินนะครับ ความสำเร็จที่เติบโตนายหน้าของการค้าที่ดินนายหน้าค้ารถค้าขายอะไรก็ตามแต่ที่เป็นนายหน้าที่จะส่งผล ของอาชีพที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดความสำเร็จไม่ว่าจะจับตามอะไรในช่วงนี้นะครับในช่วงสิบเก้าวันนี้ก็จะส่งผลในเกิดความสำเร็จนะครับให้เกิดขึ้นกับชาวลัคนากุมนะครับแล้วก็ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลความมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างที่กล่าวมาด้วยความเป็น ดี เอ็ม Place นะครับก็เรียกว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนก็เกิดความสำเร็จแล้วก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีให้กับชาวลัคนากุมนั่นเองนะครับ และก็อะไรที่มันเคยเป็นสถานการณ์แย่ๆก็มีการจบสิ้นลงนะครับสิบดาบนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่ทำให้อะไรมันด้อยลงไปในที่ผ่านมานะครับ ที่ทำให้เกิดความยุ่งยากและก็บางทีการ ความสำเร็จไม่เติบโตเท่าที่ควรหรือการยอมรับไม่เป็นที่พึง พอใจสักเท่าไหร่นะครับหรือว่าการมาใช้บริการที่อาจจะไม่เฟื่องฟูอย่างที่คิดที่ผ่านๆมานะครับการดูแลเอาใจใส่ที่จะเติบโตนั้นไม่ประสบ ผลสำเร็จเท่าที่ควรที่ผ่านมานั้นสถานการณ์เหล่านั้นมันจะจบสิ้นลงนะครับที่ทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึก นะครับมันจะจบสิ้นลงนะครับที่จะทำให้ท่านสู่ความมั่นคงในทิศทาง ที่เหมาะสมที่ดีที่คู่ควรนะครับท่านยืนหยัดแก้ไขด้วยความ อดทนด้วยความบากบั่นนะครับก้าวไม้เท้านะครับนายออฟวานนะครับที่ผ่านมาก็ที่อะไรที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีรู้สึกบาดเจ็บทั้งกายและก็ใจนะครับก็จะทำให้ท่านยืนหยัดพร้อมที่จะสู้ที่จะฟันฝ่าที่จะแก้ไขกับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้ออกไปนะครับตั้งตัวเองคิดและก็ตั้งที่ปรึกษาที่ดีที่จะมีเข้ามาส่งเสริมไม่ได้รับการแก้ไขพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเกิดความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย กว่าที่ผ่านผ่านมานะครับที่ผ่านผ่านมาบางทีจับตามอะไรก็บางทีมีการสะดุดไม่เกิดความสำเร็จเท่าที่ตั้งใจหวังเอาไว้นะครับแต่ต่อไปนี้จะทำอะไรก็เกิดความสำเร็จด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างก็สามารถคิดและก็ผู้ที่เป็นปรึกษาให้คำปรึกษาแนะนำที่ดีนะครับแล้วก็การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในทิศทางที่ดีอย่างมีคุณค่าไปสู่ความเติบโต Page of Pentacles เด็กถือเหรียญนะครับบางคนก็มีโครงการเก่าๆโครงการที่เคยวาดหวังคิดเอาไว้ที่จะนำมาปฏิบัตินะครับแต่ที่ผ่านมาบางทีก็รอโอกาสรอเวลานะครับก็ไม่ได้นำมาสร้างสถานการณ์สักทีหนึ่งนะครับก็อยู่ในความอดทนในการที่จะรอโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับและก็สถานการณ์เหล่านั้นที่มันสร้างความรู้สึกไม่ดีสร้างความเจ็บปวดก็จะจบสิ้นลงนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นนำโครงการนั้นนำโครงการนั้นออกมาสร้างเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นพร้อมที่จะดำเนินก้าวต่อไปสู่ความเติบโตรุ่งเรือง นั่นเองนะครับหรือบางทีที่ผ่านมาท่านอาจจะคิดเพียงลำพังไตร่ตรองอยู่เพียงลำพังคนเดียวนะครับคิดวางแผนไม่มีผู้ช่วยไม่มีผู้เข้ามาสนับสนุนในที่ปรึกษานะครับแต่ช่วงนี้ท่านจะเจอกับผู้ ที่มีความรอบรู้ในการแก้ปัญหาในการคิด แก้อะไรที่มันตอบโจทย์นะครับก็เข้ามาให้คำแนะนำที่ดีและก็ที่จะทำให้ท่านนั้นได้มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นกับโครงการที่คิดวางหวังเอาไว้และก็จะเกิดความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ไปสู่ความเติบโตด้วยความมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับเมื่อมีพี่เลี้ยงหรือที่ปรึกษาเข้ามาทำให้ช่วยคิดนะครับดีกว่าที่ผ่านมาที่ท่านคิดเพียงลำพังเพียงคนเดียวนะครับ และก็มีหลายๆโครงการที่ยังรออยู่นะครับแล้วก็กับการใฝ่ฝันปรารถนาของท่านนะครับที่จะดำเนินการให้ไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นกับการที่ท่านคัดสรรกับโครงการเหล่านั้นออกมาที่เป็นโครงการหัวกะทิโครงการโครงการดีๆนะครับแล้วก็เริ่มต้นแล้วก็ไปสู่ความเป็นสิบเหรียญที่ดีนะครับแล้วก็สู่ความมั่นคงหรือความเป็น The Empress นะครับก็จะเกิดขึ้น ไม่จะมีอะไรที่ปรารถนาอยากจะทำมากมายก็ตามนะครับแต่จะทำให้ท่านเลือกออกมากับสิ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมที่จะเกิดความสำเร็จอย่างมีคุณค่าตอบโจทย์ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ Two of Cups สองถ้วยนะครับก็เป็นโอกาสดีๆความรักความสัมพันธ์ความเอาใจใส่ความสามัคคีก็เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีนะครับก็ บาง บางสถานการณ์ของบางคนที่ทำงานที่ผ่านมานะครับหรือการดูแลธุรกิจของท่านบางทีอาจจะในเรื่องของการที่ ไม่ค่อยได้รับความสามัคคีกันเท่าไหร่ที่ผ่านมานะครับอาจจะส่งผล ทำให้ต้องยืนหยัดกับการแก้สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะครับแล้วก็การที่บางทีแตกแยกกันแล้วก็ไม่คิดลงรอยอะไรกันนะครับที่ผ่านมาบางทีก็ไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จแต่ต่อไปนี้ก็คือความสามัคคีสนิทสนมกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีที่มอบให้กับกันนะครับหรือหุ้นส่วนที่ดีๆที่จะเข้ามามีในการที่สร้าง ศักยภาพที่ดีให้เกิดขึ้นกับแนวความคิดหลายๆแนวความคิดและกับการโครงการที่จะดำเนินการนะครับที่บางทีที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้รับแรงสนับสนุนเท่าไหร่ก็ยังไม่เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นแต่ว่าต่อไปนี้ก็จะได้รับพลังที่สนับสนุนที่ดีนะครับทั้งหุ้นส่วนหรือพลังของ คนรักหรือพลังของคนในครอบครัวนะครับที่มีความรักเมตตา ให้ความ สนิทสนมให้ความกลมเกลียวสามัคคีกันก็เป็นพลังมงคลที่จะส่งเสริมให้มีการเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีที่จะเติบโตนะครับฟื้นฟูอะไรที่มันเคย drop ลงไปเคยด้อยลงไปให้กลับมาฟื้นคืนชีพให้โดดเด่น เด่นดังเป็นประกายรัศมีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เติมเต็มความเต็มสิบให้เกิดขึ้นและก็สู่ความมั่นคงมั่งมีสีสุขในทิศทางที่ดีด้วยความเป็น The Empress นะครับอะไรสถานการณ์ที่มันทำให้ร่างกายบาดเจ็บนะครับมันก็จะจบสิ้นลงยุติลงนะครับแล้วก็สิ้นสุดแล้วก็เริ่มของการเริ่มต้นที่ดีๆต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือเรื่องของ การงานของชาว ราศีลัคนากุมนะครับในช่วงสิบเก้าวัน วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับลัคนากุมการเงินจะเป็นในแบบใดบ้างนะครับในช่วงสิบเก้าวัน นะครับ การเงินเข้ามาอย่างคู่ควรนะครับ Justice นะครับหรือการงานที่เกี่ยวกับการดูแลความถูกต้องตรงไปตรงมาในเรื่องของความยุติธรรม ที่จะสร้างผลรายได้รายรับเข้ามาให้เป็นที่พึงพอใจนะครับแล้วก็คู่ควรกับรายได้รายรับที่ควรจะได้มาคุ้มกับค่าเหนื่อยค่าแรงค่าความรู้ความสามารถกับการทุ่มเทเพื่อที่จะให้เกิดความถูกต้องขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเข้ามาอย่างเหมาะสม คุ้มค่าคุ้มสมราคาที่มีเข้ามา กับการ ลงทุนลงแรงลงความรู้นะครับก็ผลตอบแทนของรายรับที่ดีเข้ามานะครับแล้วก็ Two of Wands สองไม้เท้านะครับบางคนก็จะมีการรอในเรื่องของเงินทุนในช่วงนี้นะครับเงินลงทุนที่อาจจะรอจากชาวต่างชาติที่จะให้มีเข้ามากับเงินก้อน จากผู้ที่จะเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะครับเพราะบางทีบางทีอยากจะทำธุรกิจเพียงลำพังนั้นบางทีเงินทุนนั้นอาจจะไม่เพียงพอนะครับก็จะต้องเป็นต้องอาศัยผู้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน นะครับที่จะทำให้เกิด การงานใหม่ๆธุรกิจอะไรใหม่ๆขึ้นก็ต้องรอเงินเข้ามาสนับสนุนที่เข้ามาทำร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญงสัญญาอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนที่ดีในเรื่องการเงินจาก ผู้ที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะครับ แล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้านะครับบางโครงการของการเปลี่ยนพยายามนะครับของการที่จะคว้าโอกาสเข้ามาดูแลบางโครงการที่ทุ่มเทในการที่จะ เอาชัยชนะกับคู่แข่งนะครับที่เป็นโครงงานที่จะสร้างรายได้รายรับมากมายนะครับอย่างต้องมีงานต้องมีประมูล ประมูลกันมีการว่าอะไรเพื่อที่จะให้ มีโอกาสในการที่จะรับโครงการมาดำเนินการนะครับก็จะมีเข้ามาในช่วง สิบเก้า วันนี้ด้วยให้สำหรับบางคนนะครับที่จะนำโครงการนั้นมาสร้างให้เกิดเป็นรายได้เป็นเงินมากมายที่จะเข้ามาในทิศทาง ที่ดีนั่นเองนะครับที่จะมีเข้ามาให้กับ ชาวลัคนากุมนะครับ อีกสองใบนะครับในเรื่องของการ เงินของชาวลัคนากุมนะครับสแตรงนะครับความแข็งแรงในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นนะครับให้การปกป้องดูแลคุ้มครองด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีกับเงิน ที่มีเข้ามานะครับอยู่การเดินไปด้วยความสุขในทิศทางที่ดีกับการมั่งมีนะครับโอ้โชคลาภบางคนก็จะมีเข้ามาบ้างนะครับปานกลางไม่ได้มากมายอะไรแต่ก็เป็นทิศทาง ที่เข้ามาทำให้รู้สึกดีๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างจะมีความแข็งแรงมีความมั่นคงเดินหน้าไปด้วยการควบคุมดูแลบริหารในทิศทางที่ดีด้วยเอาใจใส่นะครับที่ต้องทุ่มเทดูแลผลประโยชน์ต่างๆก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงมีความแข็งแรงในทิศทางที่ดีและก็เงินหลั่งไหลมาแบบไม่มีลิมิตนะครับก็เข้ามาเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดและก็เดินหน้าต่อไปด้วยการเก็บออมต่อไปในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามาด้วยการทำความเข้าใจอย่างพึงพอใจนะครับก็ทำให้การเงินนั้นเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างเหมาะสม ในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบแรกกับใบที่ห้าใบสุดท้ายที่ขึ้นมาก็ถือว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความเหมาะสม ที่จะให้การเงินของชาวลัคนากุมนั้นเดินหน้าไปในทิศทางที่ดี ที่จะทำให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทางการเงินนั่นเองนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งไม่มีไพ่อะไรที่เป็นไพ่เสียในเรื่องของการเงินนะครับของชาว ลัคนากุมนะครับก็มีความปลอดภัยในเส้นทางการเงินที่มีการดูแลบริหารอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางคนนั้นอาจจะมีในเรื่องบ้างของการรายจ่ายที่อาจจะนิยมใช้จ่ายของที่เป็นแบรนด์เนมหรือของที่มีราคาสูงของแพงนะครับที่จะเข้ามาทำให้ท่านต้องจ่ายต้องจ่ายออกไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนใดๆนะครับในเรื่องทิศทางของการเงินก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับชาวลัคนากุมนะครับ ชาวลัคนากุมการเงินในช่วง สิบเก้า วัน ดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ความรักโดยพอประมาณนะครับของชาว ลัคนากุมนะครับจะเป็นแบบใดนะครับ The Hierophant นะครับ ความเป็นส่วนตัวที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่ชอบในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแบบถูกต้องตามโบราณนะครับก็อาจจะมีการพบปะ ถ้าใครพบรักในช่วงนี้นะครับก็จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับในทิศทางที่เหมาะสม ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลให้การสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองที่ดีการไปพบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อมด้วยเรียกว่าก้าวต่างออกตรอกก้าวต่างออกออกต่างประตูนะครับก้าวต่างตรอกออกต่างประตูเป็นทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรให้ถูกต้องตาม วัฒนธรรมประเพณีก็เป็นความรักที่ดีๆที่จะมีเข้ามาถ้าเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับส่วนคนโสดบางคนก็อาจจะไม่ถึงระยะเวลาของการที่จะได้พบรักเกิดขึ้นนะครับก็อยู่กับการใช้ชีวิตแบบโสดๆต่อไปนั่นเองนะครับที่โชคชะตายังไม่ได้ ส่งผลในเรื่องของให้เกิดความรักก็ยังต้องอยู่ ลำพังแบบโสดๆอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ แล้วก็ The World นะครับ การเดินทางก็มีโอกาสได้พบรักเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับที่ ช่วงนี้มีการเดินทางแล้วก็พบรักกับใครอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับที่เข้ามาสร้างความสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะเป็นรักที่มั่นคงรักที่ดีๆนะครับที่คู่ควร สมกับกิ่งทองใบหยกนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาดูแลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ให้เป็นไปอย่างถูกต้องและให้เป็นไปอย่างเหมาะสมให้เข้าหลักวัฒนธรรมประเพณีในทิศทางที่ดีนะครับก็ส่งเสริมก็ให้เป็นคู่รักที่เป็นคู่กิ่งทองใบหยกที่จะครองคู่กันต่อไปในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่ความรักที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆนะครับ แล้วก็ Two of Pentacles สองเหรียญนะครับคู่รักใดถ้าว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักหรือคนคบกันก็ตามนะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมานั้นมีอะไรที่มัน ไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการใช้ความพยายามในการที่จะปรับสมดุลให้เกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับและก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมที่จะเป็นนะครับก็จะเติมเต็มพลังรักดีๆแล้วก็คืบหน้าเดินต่อไปในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรนะครับ ความรักที่มีความมั่นคงอยู่แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปเติบโตเจริญต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางคนที่มีคนคบอยู่นะครับอาจจะคบอยู่ในช่วงนี้และก็รอโอกาสรอการติดต่อของคนรักที่คบกันอยู่ที่จะติดต่อเข้ามานะครับที่อาจจะเข้ามาคุยเข้ามา สร้างความรู้สึกดีๆให้เกิดความมั่นคงและก็ให้ความสัมพันธ์ของความรักนั้นได้เดินหน้าคืบหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะแตะใบออกผลในทิศทางที่ดีต่อไปในอนาคตแล้วก็ตัวออฟครับสองถ้วยนะครับที่จะเติบโตเดินหน้าไปในอนาคตที่จะเป็นคู่รัก ที่เป็นคู่เหมาะสมกันที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับหลังจากที่ปรับสมดุลในทิศทางที่ดี ก็จะเกิดความ รักขึ้นอย่างแบบสมบูรณ์เป็นคู่รักที่เหมาะสมนะครับส่วนคู่ที่ เป็นโสดก็มีโอกาสนะครับกับพบใครเข้าสักคนหนึ่งแล้วก็เกิดความรู้สึกปิ๊งปิ๊งได้เหมือนกันที่อาจจะมาจากเส้นสายการงานหรืออะไรก็ตามแต่นะครับที่ชักพามาหรือบางคนนั้นไปออกงาน ในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้วาจาการใช้คำพูดนะครับแล้วก็หรืองานอะไรที่มันเกี่ยวกับ การสื่อสารออกมาได้ด้วยวาจาก็จะส่งผลให้เกิดความรักได้เช่นกันที่เกิดมาจากการเดินทางที่พบกันในช่วงนี้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นก็จะมีความทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับปรึกษาเดินหน้าไปในทิศทางที่มั่นคงมอบความรู้สึกที่ดีๆให้อบอุ่นเกิดขึ้นนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปและก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอาจจะมีการจัดสรรกันไป ท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความเบิกบานใจสำราญใจขึ้นมานะครับเพื่อปรับสมดุลของความรักให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นหรือสำหรับคู่ที่เคย มีปัญหาในเรื่องของความรักก็จะมีการปรับสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับก็ชักชวนกันไปเที่ยวนะครับหาความสำราญเบิกบานใจนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนสถานการณ์จาก ที่ไม่ค่อยตอบโจทย์ก็กลับมาในทิศทางที่ดีเดินหน้าต่อไปด้วยความรักด้วยความเข้าใจอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความรักก็โดยพอประมาณนี้ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับโดยพอประมาณของชาวลัคนากุมภ์นะครับในช่วง สิบเก้า วันนะครับเรื่องดวงทั้งหมดนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับของชาวลัคนากุมภ์นะครับ ดวง สิบเก้า วัน ยี่สิบสอง ตุลาถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสนะครับขอให้มีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่งคั่งมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ